คนแรกเลยนะ พี่อนุสรณ์กินข้าวยังเนี่ย ขอบคุณนะคะ กินข้าวหรือยังเนี่ย จอบจังเลยนะ อุตส่าห์แอบๆ ยังมาเจออีก อะไรอะ จะไปแล้วเหรอ ไปเลย ไปเลย พี่เกษตรไปเลยนะ มาก็โบกมือบายบาย จะไปแล้ว ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะพ่อสาทร ขอบคุณนะคะพ่อ วันนี้มาบ้านลูกสาว พาพ่อมากินขนม ขนมสามอย่าง ลูกสาวซื้อไว้ฝากพ่อเนี่ย ขอบคุณนะคะ อ้าว สำนักโบกมือ ขอบคุณ พี่เกษตร เจ้าเป็นอะไร มาก็โบกแต่มือ พ่อก็สวัสดีพี่อนุสรณ์นะคะ พี่อนุสรณ์หัวเราะเป็นไรอะ มาก็หัวเราะเลยนะ แปลว่าบ้านนี้ตลกใช่ไหม ขอบคุณนะคะ พี่เกษตรเป็นไร แหม ไปไม่พูดเลยนะ ไปไม่พูดก็อยู่นั่นแหละ ก็จอดไว้นั่นแหละจะลง ขอบคุณนะคะ พ่อก็สวัสดี พี่เกษตรก็สวัสดีพี่อนุสรณ์ พี่เกษตรก็สวัสดีพ่อ พ่อสาทรนะคะ พ่อก็สวัสดี มาส่งกำลังใจ ขอบคุณนะคะพ่อ พ่อมาดูบ้านลูกสาววันนี้ อะไรอะ บ่แม่น บ่แม่นอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง บ่แม่นข่อยเมา โอ้ เมารถแห่บ่ แน่นอน รถแห่อยู่ไหนอะ รถแห่อยู่ไหนเมาอะ ขนมหยัง ขนมทุกอย่าง ขอพี่นะ ว่าซั่น พี่อนุสรณ์ว่าขอพี่นะ พ่อก็เย้เย้เต้นมา ขอบคุณนะคะพ่อ พ่อสาธร ขอบคุณนะคะ กินเป็นเหรอ พี่อนุสรณ์กินเป็นด้วยเหรอ กินเป็นขนมด้วยเหรอ กินขนมเป็นด้วยเหรอพี่ ของพี่นะ พี่เกษตรไปรถแห่ที่ไหน ไม่ต้องใส่ โอ้ รู้แล้วค่ะ เลิฟสี่ใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณพี่เกษตร ขอบคุณพี่อนุสรณ์ เมื่อกี้พัดลมดัง ไปยึดพัดลมมา นี่พัดลมดัง ขอบคุณนะคะ พ่อก็กดๆ ไป เว้นได้นะพ่อจ๋า เว้นได้นะ เอาแค่ 30 นะพี่อนุสรณ์ ชอบอยู่ให้ชั่วโมงอยู่เรื่อยเลยนะ น้องจะอยู่ 30 ก็ให้แต่ชั่วโมง น้องอธิษฐานทำไมเข้าไม่ได้ อะไรเว้นได้ เย่เย่ เอาก็บอกเว้นได้ ไม่เป็นไร ช่องนี้ไม่จำกัดนะ เว้นได้ มาให้กำลังใจแป๊บหนึ่งก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องอยู่นานไง คนพูดไม่เก่ง คนพูดไม่เก่ง ขอบคุณนะคะ พี่อะไรนะ พี่สาวบอกว่าถ้าเอา FC เข้ามากดให้ตัวเองได้ ถ้าเอาอะไรนะ เอาช่องจริงมากดไม่ได้ เขาบอกงี้ใช่ไหม ขอบคุณนะคะพ่อ พ่อก็สวัสดีน้องอธิษฐาน ขอบคุณนะคะ น้องพูดไม่เก่ง <laughs> อะไรนะ กะทิฐานรัก <laughs> พูดดีๆ นะพี่เกษตร พี่อนุสรณ์ สวัสดีครับ จอบนะ จอมจอบนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเนาะ กี่ล้านแล้ววะ ล้านดวงตา โอ้ย วันนี้ได้ 6 ล้านนะ พี่เกษตร พี่อนุสรณ์ พ่ออะไรอะ พ่อทักทาย พ่ออะไรอะ น้องยิ่งอ่านหนังสือไม่ออกอะ ขอบคุณนะคะ พ่อมาสองร่างเหรอ ดูก่อนนะ ดูช่อง ชื่ออะไร ขอบคุณนะคะ เข้ามาให้กำลังใจนะ โอ้ ขอบคุณทำช่องได้ 478 เดี๋ยวก่อนนะ ตามไปกัน เอาขนมไปฝากแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่เสื้อให้ก่อนนะ จะได้ไปหาเพื่อนๆ ได้ พี่ใส่นี่แหละ ขอบคุณนะ ช่องจริง ทำไมช่องจริง ขอบคุณหลายๆ ทำไมเขาอันนี้ไม่ได้อะ ใส่เสื้อไม่ได้บ่าวหวัง กดติดตามแล้วนะคะ หากว่าพี่อนุสรณ์เป็นอะไรไหมเนี่ย ทำไมมันขึ้นแบบนี้ เป็นอะไร ขึ้นผิดหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ไหลอะ ไหลอะ พี่ ไม่ใช่ โอ้ จริงด้วย ใช่ โอ้ จริงด้วย โอ้ย